พอครึ่งชั่วโมงแล้วแบบมีคนดูเยอะ ขนาด ครึ่งชั่วโมงแล้ว ก็ยังแบบว่า300-400อยู่ต้องไปเรื่อยๆต้องไปเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้ นี่เกือบจะ70นี่มันก็700นะคะ เพื่อน70นี่ คนที่เขาโชว์70เนี่ยมัน พอเขา พอเขาไอ้นั้นแล้วอ่ะเขาประมวลผลแล้วอ่ะมันเป็น700เลยนะคะเนี่ย ก็เลยเสียดาย ถ้าไม่ไลฟ์ก็ไม่มีผู้ติดตามแล้ว ไลฟ์เมื่อวานเนี้ยก็ได้ ดอน30อะไรนี่แหละ วันเสาร์อ่ะวันเสาร์ได้เยอะหน่อยได้2 ดอล สะสมไป แย่โอเค ไม่อยากจะเข้าร้านนี้เลยมัน กินเงินแม่
Boy.
แย่
Boy.
ตอนแรกไลฟ์มีเพื่อน20-30นะคะแบบพอลงไลฟ์เพื่อนก็300มีไลฟ์แรกอ่ะเพื่อนไปถึง70นะคะพอลงไลฟ์อ่ะเพื่อน700เลยทีนี้ก็เลยแบบว่า ก็เลยถ้าเพื่อนเหลือ ประมาณ10-20ค่อยจะลงอย่างเงี้ย แต่ถ้าเพื่อน60-70นี่ก็เพื่อนก็เยอะอยู่ค่ะ ก็เลย เก่งมาก ไลฟ์นั่งคุยจนอันนี้แล้วค่ะ จนไหลอันนี้แล้ว ต้องไปนวดแล้วไหล่แข็งแล้วค่ะ ไลฟ์จนไหล่แข็ง ถ้าไม่ไลฟ์คนเขาดูไลฟ์ไงคะเขาติดตามเพื่อนทางไลฟ์อันนี้ดอกถ้ามันเป็นดอกสีเหลืองนี่สวยมากเลยค่ะแล้วก็หอมด้วยอันนี้ Yeah, okay, go there.
Yeah.
Okay, go. Train come แบบทะเล อันนี้รถเขาเป็นรถนอนนะคะเนี่ย นี่รถนอน ฮะ Yeah, train. Yeah. มีทั้งรถไฟรถบัสค่ะในหมู่บ้าน แล้วแต่จะนั่ง
Okay.
คุยคนเดียวทุกวันใช่แล้วค่ะ คุยอยู่คนเดียวนี่แหละค่ะ แต่ถ้ามีเพื่อนเข้ามาเขียน แล้วคุยด้วยอย่างเงี้ยมันเวลามันแป๊บเดียวนะคะ แต่ถ้าเรานั่งคนเดียว นั่งคนเดียวมันก็ดูหน้าดูนานนานแต่ว่าถ้ามีเพื่อนเข้ามาคุยด้วยเนี่ย แบบแป๊บเดียวเอง ก็ชั่วโมงหนึ่งแล้วแป๊บเดียวเอง รถตู้ ตอนเนี้ยมันรถตู้มันมี สไลด์สองข้างอ่ะ สไลด์เปิดสองข้างไงคะ ทีนี้เขาก็เลย พากันเอารถ เปิดประตูข้างเดียวเหมือนบ้านเราอ่ะ ไปขาย ทีนี้เขาก็ส่งนู่นน่ะ ส่งไปทางเอเชียนู่นน่ะ เพราะว่าเอเชียเขา อันนี้เนาะ แล้วทีนี้เขาพากันซื้อรถตู้เปิดประตูสองสไลด์สองข้างอ่ะ ทีนี้ รถตู้ ประตูเปิดข้างเดียวอ่ะ ถูกๆเอง ขนาดเบนซ์อะไรถูกๆนะเพราะว่ามันเขานิยมสองประตูแล้วทุกวันเนี้ย เขานิยม door slide two door slide แล้ว กุหลาบขาว อันนี้ก็ร้านค้าค่ะ ร้านค้าก็แพงแพงเอาแพงมาก แต่ก็ต้องเพราะว่าลูกชายมันนะนี่